นางคลอดลูกตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงตี5นะคะ ตอนนี้ได้ลูกน้อย7ตัวแล้วค่ะ ได้เด็กบีเกิ้ลน้อย7ตัว ตัวผู้3ตัว ตัวเมีย4ตัวแล้วค่ะ ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่ารอลุ้นอีกอยู่ค่ะ เพราะว่าท้องนางใหญ่มากเลย ตอนนี้กลายเป็นแม่ลูกดกไปแล้วค่ะ นางเป็นพันธุ์บีเกิ้ลนะคะ บีเกิ้ล2สี ผสมกับตัวผู้บีเกิ้ล3สี คลอดลูกมาเป็นบีเกิ้ล3สีหมดเลยนะคะ แต่ว่าลูกของนางยังเด็ก ตอนนี้ก็เลยมีแต่สีดำกับสีขาว สีน้ำตาลยังไม่ออกมา ยังไม่ชัด ต้องรอโตประมาณ3อาทิตย์ ถึงจะมีสีน้ำตาลค่ะ ปกติลูกบีเกิ้ลก็จะมีสีน้ำตาลขาวดำนะคะ ตามตัวจะเป็นบีเกิ้ล3สีนะคะ ตอนนี้ยังเด็กอยู่ นางห่วงลูกมากเลยค่ะ เลี้ยงลูกเก่งมาก เด็กๆแข็งแรงทุกตัวนะคะ ออกมาก็กินนมได้เลยค่ะ พอแม่เลียเสร็จแห้งแล้วก็คลานไปหากินนมได้เลยค่ะ ดูดนมเองเป็นนะคะ ไม่ต้องจับนะคะ เขาดูดนมเอง เก่งทุกตัวเลยค่ะ เด็กๆแข็งแรงทุกตัวนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวจะอัพลงเรื่อยๆนะคะ